เข้ามาเก็บผักแวนบัดนี้ เก็บผักแวนพี่น้องเก็บผักแวน จักผักแวนผักบุ้งบัดนี้ เก็บหม้องใดน้อจังสิเก็บเป็นมัน นี่ตั้งแต่อันนี้ว่าสิเห็นหงน้อ เห็นหงยอดโอ้ดีนี่ยอดมันอ้วนหลัวอยู่ พี่น้องเบิ่งนี่ยอดมัน ยอดผักแวนยอดผักแวน นี่มึง จบมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมางามแต่ ผักแวนพี่น้องผักแวน นิดสันพูด คันเด็ดยาวไปแล้วก็กินบ่ได้ แขวบ่ดี ผู้เฒ่า ยอดมัน ยอดผักแวนยอดผักแวน ปรุงไว้นี่ก่อน ผักแวนพี่น้องผักแวน น้ำมันมาเพิ่ม ผักบุ้งน้ำ พ่อผักยังเอาผักอันนั้นนะ เบิ่งนี้นะพี่น้องผักบุ้งผักบุ้ง อืม เฮ้อ ยังเกาะ บอกกับคลิปบอกกับคลิป บอกกับคลิป บอกกับพี่น้อง บอกกับท่านผู้ชม ฮะ เออเออ บูจะแม่นเอาหยังตัวเอาหยังให้บัดนี้ เต็มอาญะ อืม อืมโดนๆมาเที่ยหนึ่ง มากก็หอบใหม่หอบใหม่จะได้มาบ่เซาได้กันแนวนี้ <laughs> เออจะได้มาบ่เซา เออ ยามเด้จะได้มาบ่เซาแล้วกันแนวนี้ อืม อืม อืมมางามเลย เนี่ยสาว อืม เพิ่นก็ค้น โดนๆมาเที่ยหนึ่งเพิ่นก็ค้นให้จักมันค้นหยังตัวค้นหยังให้ อืม สมงามแท้พี่น้องเอ้ย เรามาเก็บผักแวนเพิ่นก็ค้นบักพริกค้นบักนาวให้ ได้พ่อผักบุ้งก็เก็บผักบุ้ง คุณน่ะผักบุ้ง เก็บผักบุ้งนำเก็บผักบุ้งไปพร้อม เก็บผักบุ้งด้วยเก็บผักบุ้งด้วยไปกินกับตำบักหุ่ง โอ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ย เก็บผักบุ้ง ผักบุ้งกันไปนั่นเนาะใส่เข้าไป กวน อืมนี่ขยอดใหญ่ๆอู้หลัว ยอดใหญ่ๆมึงติล่ะ พู้นน่ะ แม่นเบิดทัก อืม กองไว้นี่ เอาไว้ห่มกองไว้ห่มฮ้อนแดด กองไว้ห่มผักบุ้ง ไป หาหม้องเดียวเห็นยอดมันพู้นแล้ว โอ้ยงามหลาย ยอดจั่งใดมาโพดแท้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ยอดสวยๆ ใครกูอยู่หน้าพุ่นน่ะ จบหลาย อืม มันขึ้นเทิงน้ำเข้าไปนะขาอุลัวอยู่ โอ้จบเลยเลือกเอา สวยเลือกได้ สวยเลือกได้นะคะ สวยมากเลย วางไว้ สวยๆ บอบอ เอาเขามาทางในพี่รถนั่น เอามาจอดทั้งเที่ยงเพียงเพิ่นไปแล้ว โอ้งามหลาย โอ้ยงามงามงามพี่น้องงาม เด็ดเปาะเปาะ โอ้ย บ่แม่นมีหวกปะโทบ่เหรอ ไปตามาสอนแท้ อือผักเพิ่น เบิ่งนี่ล่ะผักน้ำหัวน้ำสวนเนาะ ไหลก็มี อืม เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องงามหลาย เอาเนี่ยมาใส่กัน ว้ายสวยมากเลย สวยสวยสวย สวย โอ้ยสวยเลือกได้ งามงาม อืม ผักบุ้งก็มี มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวบัดนี้ เอออาหารเพียบ ต้มซีน
ต้มเนื้อ
แจ่วเต็มต้มเนื้อต้มซีน
จีนนู่น
ต้มซีน
ปลา
ต้มซีนต้มซีนนั่นเพิ่นดับหน้า
เจ้ากระดำบ่
เอาไปใส่สนามนิดหน่อยหมดน่ะ
คนกล้าอย่างเดียว
ผู้นึงกับแปะ
คนกล้าอย่างเดียว
มึงแฟนแข็ง
คนกล้าโลกกล้า
มีเรื่องกินมันเนี่ย ยำจะผม
ลาบซีนพี่น้อง โอ้ยสดลาบซีนสดกัน
กินกินเนี่ยเขา
อืม
จะหลับจริงไหม
สดลาบซีน แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อมาเด้อ แม่นบ่
เออทำกันเลยล่ะ กระแปะไว้หันเล่นแกก็เล่นแกมัน ยังยังไม่จะมาพุ่น
อืม ไม่ซื้อน้ำแข็ง ไปเก็บต่อไปเก็บอีกกัน ไปเก็บให้แล้วบ่ฮงมันก็ให้แล้ว บ่ให้แล้วบ่คุยางคุณแนวแล้ว แต่ว่าบ่คันเมื่อ มึง ว่ามันน้ำเต้า มันน้ำเต้าใหญ่ เนี่ย อยู่ถุงนี่ม้วนยอดมัน ตัวนี้เล่าเอาสิไปเลือกเฮือน โอ้ยบ่ไหวปวดเอว โอ้ยมาปวดแต่เว้ย ผักแวนผักแวนพี่น้องผักแวนมาเด้อมาเก็บผักแวนน้ำกัน ผลผักแวนหลายหลายมาเด้อใครอยากไปผักแวน
ล่าทายน่ะ
บ่เป็นจังไหน
เฮ้ยเอาเผ็ดๆเอาแบบเด็ดครึ่งๆน่ะมะเขือเทศหลายๆบัดเนี่ย
โอ้ย
บ้ากูว่าได้ใส่เสีย
ว่าไม่หยังเอาเกิดมาก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อได้ล่ะ
บ้า โอ้ยเว้ย
ห่วย
บ้าไอ้ดอก
น่า
เอากระบ้าตัว
ก็เรื่อง
อิหยังล่ะ
เดี๋ยว
โอ้นกเจียนกเจีย
อีเกีย
เอาเกียร์
นกอีเจีย
ขางมันบ่ใหม่
มันแซ่บตัวไหนอีเจีย
ใจคิดดัง
โอ้ย
เมื่อยเว้ย
อ่ะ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 
เอาไปไว้ไปไว้กินเขาเนี่ยใช่ใช่
คนหน่อยก็เริ่มข้านบอกคนหน่อยน่ะ
เออกำลังข้าน
ยืดทายลง
เอาใส่ใส่เลย
ลูกผู้ใดล่ะ
ลูกอีเย็น
สาวหน่อยเพิ่น บ้านแถวถ่ายเลย
ดำดำว่ามันบักปืดบาทานี่ดำกว่าบักปืดบาทานี่
ดำยาเด้พี่ปากดีเด้
ดำกว่าบักปืดบาเนี่ย
ดำยาเด้พี่ปากดีเด้ดำ
โอ้ นะ
อืม
นี่แต่เจ้าไทยหลายมันดำจริง
ฮะ ว่าแต่บักปืดไหนน่ะ แห้งให้ก็บักปืด
สั่นแล้วก็ซุ่มเดียวกันเป็นยังสั่น
แม่นอยู่
จะไปตีกัน
มันหนีก่อมันหนีเราเนี่ยมั้ง
ไม่แต่พูดหักเรื่องกัน
ก็รอเก้าด้วยกันก็จังสั่นแล้วก็พ่อ
แต่ว่าญาเพิ่นว่า
ก็พ่อผู้หนึงแหละ
ไปเดทมันก็ได้เงินหลายกูมู
เออ
เขายั่วพังหัวบอกมันว่าแต่ ลูกอีนาง
แล้วก็ยาแบบพี่ปากดี
มันเมาปุตต้องปุตต้อง
จักเบิดได้หวังเลย
สอมัน
มันยกไปแล้วหน่อย
อยู่ปอใดเฮ้ยนี่
มันประจองเลยเด้อ
มาแรงวัน
บ่อยู่ปอสอง
โอ้ยยาแล้วถึงประจองเลยแม่แม่ว่าซั่น
อืมบ่สองแล้ว
นอกหลายว่าซั่น
มาแรงวันมันธรรมดาดิ
มาแล้วบ่พุ่นน่ะ เห็นอยู่บ่ละกองมันนั่น
เอาแบบไหน
พี่ลงหลายๆ
เออนั่นแหละ อีวันมันก็ว่าอยากได้น่ะนะ
โอ้ยก็จังสั่นตัว
บ่อยากยังพยากก็ตามบอกต้อง
เออ
นี่บอกว่าจะก็ไปเรียกเอา
น่าอยาก
มันแตกเขาเด็ดดูแล้วมันแตกออกสองขอบแตก
เอ้า ตายแล้วกลัว
ไป
สองออกที่ละเนาะ
บาดนี่เอ้า
ว้าตายตรงนี้เราไม่น่านะเนาะ
เออ
กับปูกหลายดิ
โอ้ยให้หน้าหมูแดดแดด
บ่เห็นหงเด้
มันงาม
นั่น
โอ้โอ้ยอันนั้น
เขาสิไถโอ้ยมาเอาหลายเนี่ย
รวยมาเก็บกระปูบ่ยัง
เออปูได้หลายเลย
มาขอกับ
มันมันแดดแดดเขาผาดไปใหม่นั่น
ขอเอ้ยกับบวบแล้วเนาะมูเจ้าถุงยังไงบ่มีบ่เท้า
มาบ่หอมกระสอบไป
เอาใส่กระสอบ
ห่อเอาไปหยัง
เอาเอาที่ไหนจะไปยัดลงไปยังล่ะ
เออเอาลงหาไข่อยู่นะเอาลงเออ
ถอดออกมาถอดออกมา
ว่าเป็น
นั่น
เออ
หยังใส่
น่ะ
แล้วมันได้ใส่แล้วมันได้ใส่แล้ว
กระสอบ เออไปล้างเอาบัดเนี่ย
วัดกนาสิมันเอาหลายใส่กระสอบ
โอ้ยมันงามแท้แล้ว
เลยให้เขาเรียกเอาเองเขา
อืมเขาจะไปเรียกเอาเอง
เขากระลาง
ไม่ใช่ตองแล้วก็ได้นี่แหละไป
จับเงามันนั่นข้างล่างนั่นใต้น้ำนั่น
อืม
เขาจับเงากำไว้อย่าปล่อยเงาดิ
คอยดึงเนาะคอยดึงออกมาทั้งที่
อืม
อย่าปล่อยเงาจับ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 แล้วมันจังนั่น
ดึงออกมาทางนอกนี่
จังเล่าขึ้นมาจังนั่น
ยุกเงามันน่ะดึงออกมาทั้งที่
อืม เออก็ละก็ไปเล่าน้ำหิมมันนั่นแหละอย่างนี้แต่มันได้ยอดหลายเนี่ย
มันบ่มีสีดำ
นั่นล่ะคอยตัวละเจ้าไว้
มันบ่มีสีดำก็หาสีดำ
เอาพอมึงเอาไปใส่อันนั้นเนี่ย เอาหมูหุ่งนี่เพิ่นเอาให้เบิดสุอย่างสุแนวน่ะ
ไอ้ไปจำพอดีเนี่ย
เออเบิดสุอย่างบักพริกบักฮุง
หน้า มีเรียนมาก
อันละก็บักนาว
มันหัก
บักพริก ผักบุ้ง
ดีก็ยังเนียน
ดนๆมาเทื่อนึงบัดนี้สิได้มาดูๆ
นี่นี่
เก็บกับ
มาดูๆมันก็บ่ให้ดอกว่า
ผม
บ่ดีบ่เนี่ย
พวกเขาซ่อนกับปูอะไร
นี่มันดีนี่นี่มันหักออก
ถ้าแม่นว่าพวกข่อยขึ้นแม่นว่าดื้อข่อยดื้อบอกข่อยสิทายลงกับคน
นี่มันข้างเดียว
มันมีอยู่แนวนี้แต่ว่าคือวัยรุ่นบ่
ขานเฮ็ดหยัง
โอ้ยก็ใส่
ขายลงโลดแหละ
มันมันออกก็ได้มันดีก็ยังนี่
บอกยาย
นี่เราก็ผู้หาบกล้าเจ้าบ่นี่
ฮะ
ผู้หาบกล้าบ่นี่
ว้ายหาบกา
บ้า
บ่ค่อยจับ
กูนั่งมึง
โอ้แม่นบ่นั่งเบิ่ง
เออ
<laughs> ว่าสิมาทายเอาตอนดำหน้านั้นหรือว่าท่านที่มันจะเฝ้าน้ำหลาน จะมาจะใส่พัฒนา
ผมจะหน้านี่แหละขอยมาซองเบิ่ง
โอ้โอ้มืดเออคืออยู่บ้าน
มีหยังล่ะ
ขอทายเจ้า
ซองเบิ่ง ใช่หยังใช่แบบ
ไปทายซื้อๆเออนี่แหละใส่สูทวันเกิดนี่แหละ
ใช่แบบปลาเปื่อยนี่บ่ จ้า
<laughs> บ่เห็นหน้า
ไม่เห็น
บ่เห็นหน้าเจ้าเลย
ได้บ่ได้เอออย่างนี้เขาเจ้าว่าวันละสามร้อยสี่ร้อยเพิ่นแต่วันนี้ก็ว่าวันละสี่ร้อยเด้
อืม วันละสี่ร้อย
แต่มันโลกา
บ่แมันเจ้าสิพอได้อยู่บ่ดำพี่ใหญ่
คันข่อยน่ะบ่มันบ่ได้เลยน่ะสาวเวียนมันเจ็บเอว
บ่เจ็บเอวบ่จ๊ะนี่
เอวก็เจ็บ
แต่เก่าเจ้าได้ไปคู่มือคู่มือเนาะ
เออฮอดเอวคอ แล้วบ่ได้ดอกปีนี้คิดว่าคิดว่าบ่ได้
อืม บ่คือป่ะวะ
เออ แค่มันเป็นบิ่ง
อืม
เวียนบิ่งเวียนเวียน
แม่นอยู่
เวียนตายเขาสิซาแล้ว
เออเขาสิ
เท่านั้นล่ะ
สมน้ำหน้าได้เนาะ
แม่น
อืม
คือพวกแก่แจ๋วนี่แหละบ่เห็นบ่เกี่ยวขอรับจ้างก็โดนตายย้อน
เออแม่นอยู่
อย่างเป็นจังซั่นอยู่นะคันตายก็ตายอยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่นำมันอื่นใครกลัวซั่นดอก
อืม เออ มาหาเก็บ ผักพี่น้องเอ้ย หาเก็บผักแวน สิลงไปเศร้าอีกอยู่หั่น
เออ
เดี๋ยวนี้สิลงไปเศร้าเอาวางนี่
งามอยู่
เออ
มันมันบ่มีดิน
ไปลาวอีกก่อน ก่อนซ่อน เก็บแบบนี้บ้านนี่พี่น้องเก็บแบบนี้เอาไปล้างไปล้างเฮือน ไปเก็บ คุณน่ะยอดงามอยู่เด้อ เก็บแบบนี้แบบ เก็บแล้วก็ไปเลือกอยู่เฮือน โก้อะไรเว้ย เก็บบาทสุดท้าย เก็บเอาไปเลือกเอา มันฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย นุ้ยงามหลาย ผักแวนจะมาโผด ระวังอีกเลย เอาเอาไปให้หมูไปเพื่อหมูได้นี่ ไปเพื่อมือหมูตัว เพิ่นมาเลือกเอาตัว ฮะ ยังก่อ นี่บ่ อุ้ยจบก็ดอก จะว่า เอาแบบว่า หือหือ จบหลายใช่ละ ไปแล้วไปเอิ้น ฮะ ล้างจังได๋บ่ทันแล้ว พุ่นน่ะมีแต่ยอดงามๆ เอาไปเพื่อ เอื้อยเพื่อน้องเพื่อป้าเพื่อลุง ตัว สิบ่แห้งบ่ล่ะเฮ้ย โอ้ยเมื่อยล่ะ บ่นะมันเปียกตัว ใส่นี่บ่ กระเบียน
ตกลงทับเว้ยตกเด่นตก
ฮะ
ตกแท้
ตกแถบบ่ บ่ตก
ใช่หวะ
คอยว่ายาอย่างนี้ คอยว่ายาอย่างนี้มันจะหยอดงามๆสิไปเรียกเอา โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม